จากปากแจคเกอร์รีนยืนยันกันมารีไม่มีมือที่สามฝ่ายหญิงรอง้ออยู่ค่ะ จากเรื่องราวความรักของกันนภัทรกับมารีเบนเนอร์นะคะก็กลายเป็นที่พูดถึงอย่างแพร่หลายเลยค่ะซึ่งหลายคนนะคะต่างก็มองว่าเป็นเพราะมือที่สามหรือไม่ค่ะ ล่าสุดนะคะในรายการเรื่องนี้ต้องขยายทางไทยรัฐทีวีค่ะแจคเกอร์รีนก็ได้ไล่เรียงไทม์ไลน์ความรักของกันกับมารีค่ะพร้อมช่วยยืนยันอีกเสียงว่าไม่มีมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะซึ่งแจคเกอร์รีนนะคะก็ได้เล่าว่าวันก่อนได้บังเอิญไปเจอกับตั้มวราวุธเพื่อนของหนุ่มกันในแก๊งสี่โพธิ์ดำค่ะซึ่งตั้มก็ได้บอกว่าตอนนี้พี่กันโอเคแล้วค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะที่หลายๆคนได้มองว่าสาเหตุปัญหาของคู่นี้มาจากมือที่สามนั้นแจคเกอร์รีนก็ได้บอกว่าไม่มีอย่างแน่นอนค่ะส่วนด้านมารีเองนะคะก็รอวันที่กันกลับมาง้ออยู่ค่ะก็อยากให้ทุกคนรอฟังจากปากของทั้งสองคนจะดีกว่าค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ